สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะคะ เราจะเข้าไปในเมลเบิร์นค่ะ แต่ว่าเราจะขึ้นรถไฟไปนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เราอยู่ในรถไฟแล้วนะคะ
So, sweetie.
ตอนนี้ที่ออสเตรเลียอากาศหนาวนะคะทุกคน ตอนกลางคืนหนาว 4-5 องศาเลยค่ะ
That's a glass factory. It's where they make glass.
นั่งรถไฟชมบรรยากาศเมืองแบบนี้มันฟินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ได้ feel เหมือนเราอยู่ในซีรีส์เลยค่ะทุกคนค่ะ จากที่เราสังเกตดูนะคะ ตึกราบ้านช่องที่นี่จะไม่ค่อยสูงมากนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเรามาถึงเมลเบิร์น เราต้องมาเมลเบิร์นเซ็นทรัลนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็น่ากลัวมากด้วยค่ะ ข้างล่างมันสยิวกิ้วมากเลยค่ะ มันเลิศค่ะ มาถึงเมลเบิร์นเซ็นทรัลทั้งทีเราก็ต้องแวะ drink นะคะ ร่างกายของเราจะได้ต่อต้านกับความหนาวได้ค่ะ ของคุณผู้ชายนะคะ สั่ง Old Fashion ส่วนของดิฉันก็ต้องเป็นผู้ดีหน่อยนะคะ Long Island Iced Tea ค่ะ พยายามทำให้เหมือนคู่อื่นนะคะทุกคนค่ะ แต่พวกเราก็ติดตลกค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาทานดินเนอร์กันอีกร้านนะคะ ของเราสั่งเป็นเนื้อแกะ wrap ค่ะทุกคนค่ะ ที่ออสเตรเลียอาหารจะไซส์ใหญ่ไซส์จุกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนขากลับเราก็เจอกับแสงสีเสียงแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราตื่นเต้นมาก